เอาละครับผมกราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ปี 2026 นะครับวันนี้เรามารีวิว skin Harley กันครับผมเป็น skin แสงดาวประจำเดือนวันที่ 1 มกราครับเพื่อนๆดูฉากเปิดตัวครับ สวยมากๆครับเพื่อนๆแล้วดูดิคือโมเดลเขาทำออกมาได้ดีมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports
ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30%ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน
จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า add Line หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ช่วงต้นเกมขอฟาร์มก่อนละกัน คือเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามันเปลี่ยนไอตัวไอคอนการเดินใหม่นะครับ แล้วก็ ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เฮ้ยทำมาดีว่ะไอ้นี่ก็คือวันแรกที่ผมเล่นเกมคือผมไม่ได้เล่นมา4 วันนะ <laughs> ดูดิ ดูดิเฮ้ยคือมันทำออกมาสวยว่ะ คือสวยเลยอ่ะเพื่อนๆ ปี 2026 คือ เจ๋งสุดๆเลยว่ะ คือจะพูดยังไงดีคือดีมากครับ ดีมากดีมากสำหรับส่วนตัวผมนะผมคิดว่าดีมากในปีนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดู skin นะครับผม ปกติแล้วแสงดาวนี่เหมือนดินน้ำมันนะ skin นะ <laughs> แต่ปีนี้คือบอกเลยว่าตั้งแต่ 1 มกรามาเนี่ยคือแบบเห็นไหม มีสีสันขึ้นครับ ไม่ใช่ดินน้ำมันอีกต่อไปแล้วนะครับเพื่อนๆดูดิ เอฟเฟกนะฮะ skill 1 skill 2คือแบบราคา 300 เพชรอะเกมไหนมีบ้างครับราคาถูกๆขนาดนี้แต่ได้ skin ที่มันแบบอลังการงานสร้างแบบนี้นะเพื่อนๆไม่มีแล้วนะ ดูดิโอ้ดูครับโอ้ยโอ้ยตีครับโอ้โหดูตีโอ้โหดูครับ เอฟเฟกคือสุดจริงครับนะ แต่มันก็ไม่ได้สุดแบบเวอร์วังแบบอย่าง skin Legend อะไรหรอกเพื่อนๆแต่มันก็โอโอเลยแหละโอเลยนะบวกแม่งเลยครับ เจอกูแน่มาเด็ก โอ้ยจิมหูเตะเตะโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยที่มึงเตะแรงจังวะ มึงก็แรงเกินบางทีนะชูเนี่ย คือบอกเลยนะว่าเกนเจอร์เนี่ยผมคิดว่า ต่อให้มันจะมี skin Prime ที่แบบสวยๆนะครับ คนก็ไม่ค่อยเล่นกันนะ คือเกนเจอร์เป็นฮีโร่ที่แบบ ไม่รู้ดิผมรู้สึกแบบต้นเกมคือมันเล่นยากนะสำหรับสายโซโล่นะ แต่ถ้าลงทีมอาจจะถูกแบนบ่อยครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วถ้าลงโซโล่เนี่ยอาจจะไม่ถูกแบนนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าคือ มันถูก nerf skill คือมันเบาลงไปเยอะเลยนะเพื่อนๆ skill อะคือต้นเกมคือถ้าคุณเล่นไม่ได้เนี่ยคือจบเลยนะ แต่มันจะไปโหดช่วงประมาณกลางเกมครับ กลางเกม late game เนี่ยคือมันโหดมันยิงแรง แต่ว่าต้นเกมนี่คือถ้าเกิดคุณผ่านจุดนั้นไปไม่ได้ คือคุณจะจบเลยอะ ผมถึงไม่ค่อยเห็นคนเล่นเกนเจอร์ใน ลง solo rank กันไงเพื่อนๆเรียบร้อยทำไมเบาอย่างวะเฮ้ย เบาอย่างวะเฮ้ย มึงโดน nerf หรือเปล่าเนี่ยทำไมเบาๆอ่ะเอาไอหลอดหานี่ก็เดินตามอีกเอาโหเดินมาไม่สนบงไม่สนป้อมมึงก็เกรงใจป้อมกูน้อยเอาจริงๆนะ <laughs> มึงก็เกรงใจป้อมกูหน่อยโอ้เดินมาไม่ดูอะไรเลยนะครับผมนะสักแต่จะเดินมาแล้วมึงเนี่ยไอหลอดเนี่ย ช่วงต้นเกมก็เล่นยากนิดนึงครับนะเพราะว่าช่วงนี้คือฮีโร่แต่ละตัวถูก nerf ถูก buff กันเยอะครับแล้วแบบคือ buff ทีแต่ก่อนคือ buff แบบไม่แบบ buff แบบนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแม่งก็โหดแล้วใช่ไหมแต่ทุกวันเนี้ยนะครับผมเวลาแม่ง buff ทีนะเกม Mobile Legends อ่ะแม่ง buff โหดจี๊ดเลยอ่ะส่วนตัวไหนที่แม่งโดน nerf นะปกติแต่ก่อนตัวที่ถูก nerf ใช่ไหมจะโหดใช่ไหมแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะ ยิ่ง nerf ยิ่งแบบไก่ลงไปแบบทวีคูณขึ้นเป็น 2-3 เท่าเลยนะครับก็คือมีการพัฒนาแหละนะครับผมนะโอ้โหชูไม่โคตรแรงเลยดิ <laughs> เตะทีเดียวเพื่อนๆคือว่าเตะแค่ทีเดียวเลยครับผมแล้วเป็นคนที่แบบเกลียดชูมากๆนะครับในเกม Mobile Legends เนี่ยคือตัวเดียวที่ผมเกลียดคือชูนี่แหละ คือมันคือต่อให้คนเล่นไม่เป็นเนี่ยแต่มันก็แรงอ่ะเพื่อนๆสวยวิแต่คาทำไมคาเรอามัน ยกฟาดทำไมมันแรงขนาดนั้นวะเฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ มันถูก nerf หรือเปล่าวะทำไมมันแรงจังวะ skill ulti ของมันอะ แรงปุยมุ้ยเรียบร้อยแบบนี้หมดดงโอ้ดูแบบเนี่ยไม่หมดดูเลยโอ้โห ไม่ได้ด้วยซ้ำครับ คือทำไมมันเบาจังวะเฮ้ย นี่คือตะกี้คือโดนเต็มๆอยู่นะเดี๋ยวต้องรอของนะ ผมว่านะคือถ้ามันไม่มีของนะน่าจะสู้ยากครับต้องรอดาบฉาบสวรรค์นะเพื่อนๆมาแล้วครับผมควบคุมฮะ1 kill ฮะ1 kill มาก่อนนะครับ อีกนิดเดียว แต่คือ skin ทำออกมาดีมากครับคือ skill 1 2 3คือทำออกมาดีมากเพราะว่า skin Harley เอฟเฟกมันอ่ะคือมันก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันไม่ได้มีแบบ skill อะไรแบบอลังการงานสร้างขนาดนะครับเนี่ยดูครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูดิ ครับคือมันสวยมากนะครับผมเอฟเฟกต์ skill นะครับถือว่าสวยเลยแหละนะในระดับ สายตาผมเนี่ยแต่ถ้าระดับสายตาเพื่อนๆผมไม่รู้ว่ายังไงแต่คะแนนเต็ม10ผมขอให้10แล้วกันนะครับสำหรับ skin นี้ถ้าเปรียบเทียบกับ skin แสงดาวตัวอื่นๆนะผมขอให้ตัวนี้10นะฮะคะแนนเต็ม10ผมให้10เลยนะ เราก็เปรียบเทียบแบบ skin ที่มันแบบรุ่นเดียวกันนะครับเพราะถ้าเราไปเปรียบเทียบระหว่าง skin Legend กับ skin แสงดาวมันก็คนละไอ้นี่กันอยู่แล้วนะครับผมนะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบในระหว่างแสงดาวตั้งแต่ก่อนหน้านั้นจนถึงครั้งเนี่ยนะครับผมมีแค่เฮลเคิร์สที่ผมคิดว่าแม่งดีที่สุดละลองต่อมาก็เป็น Harley นี่แหละเพื่อนๆที่ดีที่สุดนะคะแนนเต็ม10ให้10เลยนะ เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้อลังการนะครับ แต่เพื่อนๆเขามีแบบใส่ใจรายละเอียดต่างๆเห็นไหมเนี่ยเวลาเราแบบ skill 2สลับหมวกแบบนี้เห็นไหมมันก็จะมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะครับผมคือแบบ มันก็ดีอ่ะถ้าพูดตรงๆคือมันดีนะครับเพื่อนๆ คือมันจะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนดินน้ำมันอ่ะ เพื่อนๆเข้าใจคำว่าดินน้ำมันปะ ตุ้ม ตุ้มสวยเรียบร้อย ขอแล้วกันเพื่อนนี่ต้องออกดาบฉาบสวรรค์ให้ได้นะครับ ถ้าได้ดาบฉาบสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวรู้เฟื่องเลย คิดว่าถ้าได้ดาบฉาบสวรรค์เนี่ย Harley น่าจะโจมตีปกติมีโอกาสได้ kill ศัตรูฝั่งตรงข้ามสูงมากๆนะครับเนี่ยปั๊ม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 ดูครับเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว เนี่ยมันต้องมาอยู่ในช่วงประมาณเลเวล6นี่แหละเอ้ยไม่ใช่ดินาทีที่6นะครับไม่ใช่เลเวล6นะตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล8แล้วนะครับ สกอร์เราอยู่ที่206ครับ assist เราสูงมากเพราะว่าต้นเกมคือเหมือนจะได้ kill แต่ก็ไม่ได้ kill ตลอดเลยนะ เป็นฝ่ายสนับสนุนเขาอะ อุ้ยแองเจล่าวะน่าจะตุยอยู่นะแบบเนี้ยมาปุ้มเรียบร้อยครับบิบุยจ้าเห็นปะบิบุย <laughs> bye bye ครับแบบนี้เห็นไหมคือตะกี้ฟาเวียมันยิง skill ulti มาด้วยแหละก็เลยแบบโชคดีของเราไปนะครับแต่เอาจริงๆถ้าตะกี้ฟาเวียมันไม่ skill ulti มาคือมันไม่น่าจะตุยนะแองอะ เพราะว่ามันมี heal skill หนึ่งแล้วมันเพิ่มเกราะคุ้มกันให้กับตัวเองไง จังหวะที่ฟาเวียมัน ulti มาพอดีนะครับก็เลยทำให้เราแบบมี stack เยอะนะครับในการระเบิดนะ ฟาร์มย่อนะครับเล่นแบบชิวๆเกมนี้นะครับ17-5นะครับผม พรุ่งนี้เดี๋ยวเรารีวิว skin M7 ธรรมดาให้นะครับเพื่อนๆแต่ส่วนพามเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวรอผมได้ก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับน่าจะอีกประมาณ2สัปดาห์นะครับ <laughs> บุ้มเรียบร้อยครับบุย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  <laughs> ถ้าไม่ตุยก็เลี้ยงไม่โตเห็นไหม เริ่มแรงแล้วนะครับผม damage เรามาแล้วตอนนี้นะโห19-5ครับถ้าเกิดผมไม่แรงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผมรูปแบบเกมนำขนาดนี้ครับดูครับ โอ้ดูกูดครับเรียบร้อยครับหายครับเนี่ยโจมตีปกติก็พอนะครับผม ดาบชาวสวรรค์เรา damage คือ20นะไม่ใช่ดิ stack คือ20นะ ไม่ได้แบบทำคลิปหน้านะ4วันนะครับผมไม่ได้เล่นเกมเลยนะเอาเรียบร้อยแบบนี้ครับบุยบุยจ้าอุ้ยไม่ได้ kill เฉย แต่ไม่ ulti cooldown นานเหมือนกันนะ27วิเลยนะสำหรับในช่วงต้นเกมแบบนี้นะครับเพื่อนๆสกอร์เราพุ่งมาเป็น5 kill เข้าไปแล้วนะครับผม assist อยู่ที่7นะฮะช่วยเหลือเรา ใครบวกข้างล่างวะน่ะคาเรอากับชูชูน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับชูมันน่าจะเป็นสาย damage ล้วนนะครับเพื่อนๆเจอกับคาเรอาที่แม่งมีทั้ง damage และออกของเป็นแท้งนะครับหวานเจี๊ยบนะฮะบอกก่อนหวานเจี๊ยบ ฮานาบิไปไหนวะเดี๋ยวขอ buff ก่อนแล้วกันเฮ้ยมึงอย่ามาตัด buff กูนะเว้ยคลาสสิกกูก็ห่วง buff นะเว้ยเพื่อน <laughs> คือเดี๋ยวหลายๆคนถามอีกทำไมพี่ไม่ทำใน rank นะครับผมก็คือ เอาแบบจริงๆนะครับผมคือผมตื่นสายนะครับคลิปเนี้ยน่าจะได้ลงประมาณ6 โมงนะประมาณ6 โมงเพื่อนๆน่าจะได้ดูกันนะครับ ตื่นสายนะครับผมเมื่อวานก็สุดเหมือนกันนะผมอ่ะ <laughs> เรียบร้อยครับหายแบบนี้ครับโอ้ยพี่บุยบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวมันแรงมากเลยครับผม เนี่ยตัวเนี้ยเอาไปลง solo rank เนี่ยก็เด็ดเหมือนกันนะผมบอกให้นะครับผมโอ้โหดูชูดิดูโอ้โหดูโอ้โหแม่งโอ้โหโคตรเกลียดเลยเอาจริงๆนะคือกูเกลียดมึงมากนะชูเนี่ยคือมึงบางทีมันก็แรงเกินไปอ่ะ มาเด้ขอคืนได้ไหมอะชูมึงอยู่ไหนวะอ้าวเรียบร้อยเด้ยีโอ้โหแม่งเอ้ยชนกำแพง โอ้ชูอีกแล้วเรียบร้อยหายครับกูเพิ่งมาเองอ้าวเอ้ยเองเมื่อก็ยังโดนกูอีกนะเองเนี่ย จบเลยเพื่อนจบเลยไหมอ่ะเอาหลอดจบเลยไหมอ่ะคลาสสิกก็เอาหลอดนะครับผม ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ 6-2 นะครับผมพอได้ตุยไปตัวหนึ่งนี่ไหลยาวเลยครับ เอาไปดิเพื่อนเฮ้ยไม่ต้องตีมันเพื่อนไม่ต้องตีมัน ยังไงฮานาบิเราก็ไม่ตุยนะเพื่อนๆดูดิ ทีละฉึดทีละฉึดเจ็บจังเลยเจ็บจุงเบยเจ็บจุงเบยเรียบร้อยอันติยันเลยครับ ตีหายครับนี่ครับดาบฉาบสวรรค์เป็นไงล่ะ ดาบฉาบสวรรค์เรามันเอาเรื่องนะครับผมสำหรับไอเทมไฟกับ Harley เนี่ยคือดาบฉาบสวรรค์เอาเรื่องมากๆนะครับโจมตีปกติก็ได้ครับคือถ้าเราแบบ skill ไม่โดนก็โจมตีปกติเอาก็ได้ครับเพื่อนๆแรงเหมือนกันนะครับ ยกสวยยิงครับยิง skill หนึ่งหายครับนี่ครับดาบฉาบสวรรค์อีกแล้วครับแผงฤทธิ์ครับดาบฉาบสวรรค์ยิงไหมโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว เลือดมันเหลืออยู่ครึ่งหลอดนะครับ คือถ้าจะจบก็น่าจะจบได้นะครับป้อมกลางก็น่าจะได้นะ สกอร์เราพุ่งไปเป็น8แล้วครับมา ulti ยัดเลยครับดูครับตุ้ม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 หายหมดอะไม่ได้ kill สักตัวดูทรงแล้วนั่นไง <laughs> มันอยู่ในช่วงของฮานาบิมันยิงแล้วมันชิ่งพอดีไง ยิงเนี่ยเดี๋ยวผมรอโจมตีร้านเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นปะคือเรามีดาบจากสวรรค์เรานี่ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยว่าเราจะไปทำร้ายเพื่อนนะครับรอแบบศัตรูเลื่อนแบบครึ่งหลอดแบบเนี้ยเราโซย skill เข้าไปเลยนะครับยังไง กูดอะมันตายก่อนทีมเราแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันติดดาบจากสวรรค์ไง แล้วยิ่งดาบจากสวรรค์เรา stack เยอะๆเนี่ยโห โซยแม่งไปเลยนะครับผมนะยิงไปเลย damage อะยังไงกูตายก่อนเราแน่ๆอยู่แล้วครับ อ้าวยีชินชินเรียบร้อยแบบนี้ครับบุยบุยจ้าโอ้แม่งไม่ตายไหมเนี่ยโอ้โหฟาเวียด น่าเกลียดว่ะ น่าเกลียดจัดเลยอ่ะคือรอมันระเบิดก็ตุยแล้วมั้งเนี่ย ครับชูแม่งก็ห้าวเหมือนกันนะชูเอาดูดูแรงมากเลยครับผมเนี่ยดูดิหายครับ <laughs> ดาบจากสวรรค์324อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าดาบจากสวรรค์แผงฤทธิ์เนี่ย แม่ สวยจบเลยไหมอ่ะจบเลยได้นะเพื่อนจะเอาจบเลยไหม เดี๋ยวผมโดดไปยอมตุยให้คือบอกเลยนะครับผมถ้าผมไม่ไปตุยเกมน่าจะไม่จบนะ เอาดิเอามาเอานี้เอาสวยเรียบร้อยเรียบร้อยมึงเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหแม่งออกเกาะทองแน่นอนเลยดูทรงแล้ว skill หนึ่งเบาๆแบบนี้ออกเกาะทอง1,000,000%นะ เยอะเบาเกินนะ สวยเก็บให้หมดเก็บให้หมดชูมาแล้วเพื่อนเอามันคาเลอาอุ้ยคาเลอานี่มึงยกหรือมึงทำอะไรวะเนี่ย หรือว่าฮานาบิมันยิงด้วยวะอ้าวได้แองเจล่าเฉยครับสวยจบแล้วแบบนี้ครับ ไม่รู้จังหวะมันยกมาผมคิดว่าไอ ฮานาบิน่าจะยิงนะไม่งั้นเลือดมันไม่น่าหายไปขนาดนั้นนะครับต่อให้มันจะเป็นฝ่ายโจมตีกายภาพก็เถอะนะ นี่คือถ้ามันแบบว่า ulti มันแรงขนาดนั้นมันก็โกงเกินเอาจริงๆ ulti ยกโค้ดไลน์ทีนี่เลือดหายหมดหลอด เกินไปเอา เดี๋ยวมาดูกันชูมันออกเกาะทองหรือเปล่าว่ามันคือมันโดน skill หนึ่งผมเบามากนะครับผมคิดว่ามันน่าจะออกเป็นเกาะทองนะครับ ออกไหมไม่ออกเว้ย ทำไมผม skill หนึ่งมันเข้าเบาอย่างวะ เอาเรื่องวะหรือว่ามันขายของทิ้งวะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะขายของทิ้งนะเห็นไหมมันขาดไป2ชิ้นนะเพื่อนๆแต่ก็ไม่รู้สิช่างมันนะครับผมชนะก็โอเคแล้วยังไงชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยเด้อ